สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋าอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็เป็น Vidu เนาะ ก็หมายถึง เอ ไอ อีกตัวหนึ่งของประเทศจีนนะครับ วันนี้เราจะสร้างให้ภาพเนี่ย สื่ออะไรเกี่ยวกับสร้างสื่อโฆษณา เป็นในรูปแบบวิดีโอ แบบมี มิติมีสีสันหน่อยนะครับ ก่อนอื่นผมเข้าไปเลยนะ เข้าในตัว Vidu เลยนะครับใครล็อกอินใครที่ ยังไม่เคยเข้าก็ลองดูคลิปตอนก่อนๆนะครับ รูปแรกเนี่ยที่ทำไว้นะครับ ก็อันนี้คือเอารูปภาพที่เราถ่ายภาพนิ่งนะครับ ภาพนิ่งมาก็เป็น He Smile Happily นะครับ ก็หมายว่าถ้าใครไม่ทราบก็ลองดูคลิปต่อนะ ก็คือเอารูปเนี่ยคลิกตรงนี้นะครับ เรารูปภาพมาแล้วก็ใส่พร้อมลงไปนะครับ ส่วนอันที่สองเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นรูปภาพที่ทำจาก อันนี้รูปภาพจริงนะภาพถ่ายจริง อันนี้เป็นรูปภาพที่ทำจาก เอ ไอ Bing นะครับ เป็นรูปถือโฆษณาสินค้า เราก็เอารูปภาพมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า she smile happily เดี๋ยวดูนะครับว่าเป็นไง อ่า เห็นไหมครับ she smile ยิ้ม เห็นไหมมันก็เหมือนกับเป็น เป็นดาราหรืออินฟลูเอนเซอร์ที่โฆษณาสินค้าของเรา นะ มีท่าทางมีความสุขนะเราก็ไปใช้ประกอบสื่อวิดีโอของเราได้ แต่นี้เราก็จะเป็นพิมพ์ภาษาไทยนะ เธอชูขวดน้ำอย่างมีความสุข เดี๋ยวดูนะครับ เราก็พิมพ์ไป ปึ๊บ <coughs> นะครับ ขวดน้ำอย่างมีความสุขเนาะ แล้วอันนี้เราก็จะเป็น อันนี้พิมพ์เลย เราไม่ต้องเอารูปภาพมาให้ เอ ไอ ของ Vidu เนี่ยสร้างภาพเลยนะครับ A woman playing guitar at the edge of a river ก็คือเล่นเป็นผู้หญิง เล่น กีตาร์นะถ้าเราอยากจะเพิ่มเป็นผู้หญิงแบบไหนผมสั้นผมยาว อะไรก็ได้นะครับ ชาวเอเชีย เราก็เพลย์ดู นะครับ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะเดี๋ยวเรา เนี่ยอ่าอันนี้ก็จะเป็น text to text to video เนาะนะครับ ต่อไปอีกอันนึง อันนี้ก็ทำเป็น anime เป็น animation เขาจะมีให้เลือก scale ใช่ไหม มีเนี่ยมี generate มี animation เราเรื่องนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ทำไว้นะครับ เราคลิก play เราดู นะครับ อันนี้ เราก็เอารูปเมื่อสักครู่นี้ครับ เดี๋ยวเราเอารูปนี้นะครับ อ่า เอารูปนี้แหละนะครับ แล้วก็ play ดูนะครับ ลองขยายดูเนาะ นะครับ เราก็พิมพ์ นะที่สำคัญเราต้องมาเลือก animation ตัวนี้นะครับ ถึงจะเป็นรูปแบบ anime ได้ อีกอันนึงอ่าอันนี้ก็ทำอันนี้ใช้ภาษาไทยลองใช้ภาษาไทยดูรูปแรกเราใช้ภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้รูปรูปนี้ใช้ภาษาไทย นะครับ ดูอีกทีหนึ่ง อ่าเห็นไหมยิ้มแย้มแจ่มใสนี่เป็นภาพนิ่ง นะภาพถ่ายภาพนิ่ง อันนี้ สักครู่เราให้ยิ้มนะทีนี้เราบอกว่าเธอปวดเปิดขวดน้ำดื่มมีน้ำพุ่งกระจายออกมาอย่างสวยงาม เดี๋ยวเราดูนะครับ น่าเห็นไหม ภาพมาดูมีมิติมีสีสัน นะครับมีสีสันขึ้นเอาไปประกอบภาพโฆษณาก็ดูตื่นตาตื่นใจเลยอ่านะครับ ต่อไปอีกรูปหนึ่งอันนี้ก็อันนี้ก็คือเอาภาพนิ่งที่ทำจาก เอ ไอ Bing มานะครับ อันนี้ก็เป็น โอ้โหเห็นไหมให้ภาพตื่นตาตื่นใจงั้นเราไปทำเป็นสื่อโฆษณาสินค้าได้สบายๆให้ดูมัน ดูมีมิติมีน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับเราก็บอกว่าเธอเขาชูลูกบาสเกตบอลลูกบาสระเบิดกระจายนะ อันนี้ ใช้ text to video ล้วนๆเลยนะครับเด็กชายอ้วนกำลังกินไก่ทอดหน้าแดงเพราะเผ็ดเขาพ่นไฟออกจากปากเดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวดู โอ้โห ร้อนมากครับ อีกทีหนึ่ง เออ นะครับ เราก็เลยเอาตัวเนี้ยมาทำเป็นแบบนี้ นะ เดี๋ยวนะเราบอกว่าผู้หญิงสวยผมยาว นั่งดื่มกาแฟมีควันออกจากถ้วยกาแฟอ่าเห็นไหมเดี๋ยวดูนะครับ เพราะนั้นภาพมันก็จะดู ดูไม่ไม่นิ่งหรือวิดีโอธรรมดาธรรมดาเห็นไหม เห็นไหมกาแฟกำลังร้อนอุ่นเลยนะครับเป่าซะหน่อยแล้วก็จิบนะหอมชื่นใจอย่างเงี้ยนะเอาไปทำสื่อโฆษณาได้นะครับนี่คือ เอ ไอ ที่ชื่อว่า Vidu นะสร้างภาพของเราเอาไปประกอบสื่อโฆษณาอะไรได้เป็นอย่างดีเลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยเนาะถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับสวัสดีครับ